โรงเรียนหนองม่วงประชานุกูล ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ วันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนหนองม่วงประชานุกูล สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 เดิมก่อตั้งขึ้นเมื่อ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2482 โดยมีนายสอนใจซื่อเป็นครูใหญ่ ซึ่งเปิดทำการสอนครั้งแรก อยู่ที่ศาลาบ้านหนองม่วง ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 172 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายเฉลิมชัยสมท่า ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองม่วงประชานุกูล ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้มีความรู้ดีคือผู้เจริญ อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจสุขภาพ มาตรฐานและตัวชี้วัดการประเมินคุณภาพภายนอก ด้านปฐมวัย โรงเรียนหนองม่วงประชานุกูล ได้ส่งเสริมให้เด็กมีความพร้อมตามพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และมีกระบวนการพัฒนาเด็กที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา เหมาะสมตามวัย จากการดำเนินตามโครงการอาหารกลางวัน เด็กดื่มนมเป็นประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเดือนละ 1 ครั้ง ร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนหัน ในการดูแลส่งเสริมสุขภาพอนามัยของเด็ก มีโครงการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ จัดหาวัสดุในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ซ่อมแซมอาคารห้องเรียน สนามเด็กเล่น ให้มีความปลอดภัย สะดวก พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา ไม่มีจุดที่เป็นอันตราย มีกฎกติกา ข้อตกลงในการดูแลตนเองให้ปลอดภัย หลีกเลี่ยงจากอันตรายที่จะเกิดขึ้นระหว่างการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมเคลื่อนไหวรับอรุณ เพื่อส่งเสริมพัฒนากล้ามเนื้อใหญ่และกล้ามเนื้อเล็กให้แข็งแรง ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว และประสานสัมพันธ์กัน นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้เด็กเล่นกลางแจ้ง เล่นเกมต่างๆ รวมถึงกีฬาตามความสามารถ มีการจัดโครงการเรียนรู้สู่โลกกว้าง และกิจกรรมไหว้สวยยิ้มใส จัดกิจกรรมแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบ จัดกิจกรรมวันสำคัญของชาติ และกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ครูทุกคนจัดประสบการณ์เรียนรู้ที่ส่งเสริมให้เด็กได้ประสบการณ์โดยตรง จากการเรียนผ่านการเล่น โดยลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเองและการเรียนรู้รายกลุ่ม เพื่อก่อให้เกิดความมีน้ำใจ ความสามัคคี การแบ่งปัน และการรอคอย เพื่อส่งผลให้เด็กเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีความสุข จัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมความสนใจให้แก่ผู้เรียน ชั้นเรียนมีบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเห็นอกเห็นใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและกัน ซึ่งเป็นแรงจูงใจภายนอก ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนรักกันอยู่ร่วมกันในชั้นเรียน และปลูกฝังคุณธรรม ห้องเรียนมีบรรยากาศแจ่มใส กว้างขวางพอเหมาะ มีมุมส่งเสริมประสบการณ์เรียนรู้ มีการตกแต่งห้องเรียนให้สดใส และมีสื่อการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดประสบการณ์การเรียนการสอน การประเมินพัฒนาการของเด็กปฐมวัย จากการจัดประสบการณ์เรียนรู้ และการจัดกิจวัตรประจำวัน ด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย วิเคราะห์ผลพัฒนาการของเด็ก โดยให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วม เพื่อนำผลการประเมินไปพัฒนาศักยภาพของเด็ก และพัฒนาการจัดประสบการณ์เรียนรู้ในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาครูอย่างเพียงพอและทั่วถึง มีการกำหนดมาตรฐานศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย และอัตลักษณ์ที่สถานศึกษากำหนด มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนโรงเรียนหนองม่วงประชานุกูล มีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ทั้งความรู้ ทักษะ และเจตคติในการพัฒนาการเรียนรู้ การแก้ปัญหา การปรับตัวให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา นักเรียนมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม ประเพณีวัฒนธรรมไทย ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ และมีความพร้อมในชีวิตบริบทต่างๆ โรงเรียนมีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม และมีผลการดำเนินงานของโครงการ กิจกรรมที่เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และเป็นไปแบบอย่างที่ดีดังที่ได้ระบุไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพ แผนปฏิบัติการประจำปี และสะท้อนให้เห็นผลลัพธ์ของการเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีกระบวนการบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล สามารถสร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของครู และบุคลากรทางการศึกษาในการปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ และรับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยมีการจัดนิเทศชั้นเรียนทุกชั้นตลอดปีการศึกษา การนิเทศออนไลน์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 การส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรม สถานศึกษาจัดทำแผนงานพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงานในการพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพในการจัดการความเสี่ยง ความปลอดภัย และการดูแลคุ้มครองผู้เรียนจากการถูกรังแก โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ที่เข้ามาให้ความรู้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน เช่น กิจกรรมครูแดให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการให้ความรู้เรื่องสุขภาพ สถานศึกษามีระบบเทคโนโลยีที่สนับสนุนการจัดการศึกษา มีการใช้สื่ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดให้มีโทรทัศน์ในห้องเรียนคุณภาพทุกห้อง การสนับสนุนให้มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อประโยชน์ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวกปลอดภัยถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ และสนับสนุนการพัฒนาตนเองของผู้เรียน มีมาตรการรักษาความปลอดภัย และดูแลความปลอดภัยโดยการแต่งตั้งครูเวร โรงเรียนมีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ จัดสวัสดิภาพสำหรับผู้เรียน ตรวจติดตามเฝ้าระวังสุขภาพ มีแนวป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค ติดตามเฝ้าระวังป้องกันการเกิดอุบัติภัย และมีระบบช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ได้แก่ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียนและส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การส่งต่อผู้เรียนกรณีที่มีความจำเป็น มีกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน การติดตามนักเรียนที่มีปัญหาให้กลับมาเรียน รวมถึงการคัดกรองนักเรียนผ่านระบบคัดกรองนักเรียนยากจน เพื่อให้ได้รับทุนการศึกษา โรงเรียนมีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษา และการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งเสริม และพัฒนาการเรียนรู้ที่เหมาะสม มีการสร้างเครือข่ายสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินการร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในการเข้ามาพัฒนาโรงเรียน ด้านการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ครูได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ออกแบบแผนการเรียนรู้ที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โดยยึดหลักผู้เรียนสำคัญที่สุด ครูทำหน้าที่คอยส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ ผ่านการลงมือทำด้วยตนเอง มีกิจกรรมที่หลากหลาย ผู้เรียนสนุกสนาน เรียนรู้ด้วยความสุข กระตือรือร้นในการทำกิจกรรม และมีการวัดประเมินผลของผู้เรียนได้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐาน วัดได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ เพื่อสะท้อนคุณภาพของผู้เรียน และพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน กิจกรรมที่เป็นเลิศของสถานศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 โรงเรียนหนองม่วงประชานุกูล ผ่านการประเมินรอบที่ 1 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 โรงเรียนได้รับการประเมินโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 17 ระดับประเทศ ชื่อผลงาน บวรวิถีหนองม่วงประชานุกูล ด้วยหลักพอเพียง ในระดับดีมาก โรงเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในระดับคุณภาพดีมาก ภาพยนตร์สั้นต่อต้านทุจริต คิดก่อนจะโกง โครงการโรงเรียนสุจริตเยาวชนตื่นรู้สู้โกง โรงเรียนหนองม่วงประชานุกูล ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ย ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงสุดอันดับที่ 11 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 รางวัลห้องเรียนคุณภาพ โครงการใครๆก็ไปห้องเรียน ห้องเรียนคุณภาพ ครูคุณภาพ นักเรียนคุณภาพ ปีการศึกษา 2566